ง นุ่ม นุ่มแดงสาวสวยหัวดอนเลย มาอีกแล้วครับพี่น้องไปไปไปออกไป เอาละครับเที่ยวนี้เที่ยวที่แปดนะครับเป็นรอบรองชนะเลิศเอาละครับร่องน้ำที่หนึ่งเทพสายรุ้งเรือดีเรือดังของพี่น้องจากอำเภอบ้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารดินแดนมะขามหวานชายโขงพบกับร่องน้ำที่สองเทพศิริจันทร์จากบ้านหนองจันทร์ร่องน้ำที่สามนางสาวสร้อยฟ้าจากวัดมหาธาตุอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเรือนครพนมหนุ่มน้อยนครพนมกับเรือพี่น้องจากมุกดาหารใครจะเป็นใครในเที่ยวนี้มันละเว้ย ละเว้ยเทพเอเทพสายลุงเทพเอเทพสิริจันทร์กับนางสาวสองสองเทพมาเจอกับนางสาวปะตามพนมข้าลำวัฒนธรรมหลากหลายเลยเรือไฟเรือไฟกับตาเสียงลำโขงระหว่างวันที่เทพเอเทพสายรุ้งรุ้งเอรุ้งเอกคนไม่เทพเอเทพสิริจันทร์พี่น้องนั้นสองกับนางสาวสายฟ้าเอาราคาเป็นราคาใครจะอยู่ใครจะไปใครสู้ใครที่คู่ที่สุดที่ระหว่างหนึ่งกับสองสองกับสามตามบทตะวิทวีเข้ามาระหว่างหนึ่งกับสองเอาละว่าเอาละว่าลูกไปลูกมากอดคอหอมแก้มกอดคอหอมแก้มกอดคอหอมแก้มโอ้ยจะหนีไปไหนน้ำคุณตัวใจทั้งสามลำน้ำคุณตัวใจทั้งสามลำไม่ยอมใครไม่ยอมกันไม่ยอมกันนะครับ จากมุกดาหารจะแซงได้หรือไม่เอาตอนนี้เทพสิริจันทร์เทพสิริจันทร์เทพสิริจันทร์ลงน้ำที่สองพายแรงแซงหนีจี้ขึ้นมาเอาเลยตอนนี้ตอนนี้สายลุงสายลุงเสียจันเสียจันสายลุงสายลุงเสียจันเสียจันสายลุงสายลุงสายลุงเสียจันสายลุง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 
คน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  เคาะเคาะเลยคนเคาะเลยคน เคาะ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 
สองลำสิริจันทร์ครับ สายลุงนี่คือผีบากัน ครับ พี่น้องครับ